กรุงเทพมหานครเสนอรายการ นักผจญเพลิง ไฟไหม้มีภัยแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า
ไม่ใช่คนอย่างเดียวค่ะที่ได้รับผลกระทบจากบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมแต่นั่นยังรวมไปถึงสัตว์ที่อาศัยตามพื้นดินและพื้นที่ต่างๆที่อาจถูกน้ำท่วมเช่นกันและสัตว์เหล่านั้นค่ะก็จะพยายามหาที่พักพิงซึ่งอาจจะเป็นบ้านเราและถ้าปัญหาคือหากสัตว์เหล่านั้นเป็นอันตรายหรือว่าเป็นพิษเราจะรับมืออย่างไร
ในช่วงเวลาที่เกิดอุทกภัยหรือต้องเจอกับภาวะน้ำท่วมขังนั้นนอกจากเราจะต้องระมัดระวังการถูกไฟดูดและเชื้อโรคที่อาจจะปะปนมากับน้ำแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากนั้นก็คือสัตว์เลื้อยคลานหรือสัตว์ที่มีพิษต่างๆเช่นแมงป่องตะขาบโดยเฉพาะงูได้แก่งูเห่างูแมวเซา งูเขียวหางไหม้ งูเหลือมงูหลามเป็นต้น
ถ้าเป็นพวกแมงป่องตะขาบก็ยังพอผมยังพอจัดการได้ถ้าเป็นงูเห่าก็ จัดการไม่ไม่ไม่ไหวนะครับ
ตรงน้ำท่วมเนี่ยเยอะมากเลยก่อความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านมากค่ะ
เพราะเมื่อปริมาณน้ำสูงขึ้นจนท่วมขังทำให้พื้นที่อาศัยเดิมไม่สามารถอยู่ได้สัตว์ดังกล่าวก็จะอพยพหนีเข้ามายังพื้นที่ผู้อาศัยของมนุษย์บ้านเรือนตามสิ่งของต่างๆเพื่อหาที่ซ่อนและความอบอุ่น
ครับคุณป้าครับผมได้ทำการจับเรียบร้อยแล้วนะครับคุณป้าเป็นงูหลาม
ค่ะ
ประมาณสองเมตรนะครับ
ค่ะ
ในช่วงนี้ถ้าเกิดช่วงน้ำขึ้นสูงก็มันอาจจะมีพวกสัตว์มีพิษหรือว่าเป็นงูเนี่ยคุณป้าก็แจ้งไปโทรเบอร์โทรหนึ่งเก้าเก้าได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะมาจัดการให้เป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็คุณ ครับผมคุณป้าอย่าไปไป ไปไปดูเวลาเจอก็ดูไว้เฉยๆนะครับอย่าไปยุ่งกับมันเดี๋ยวเผื่อเกิดอันตรายจะอาจจะกัดฉกได้
ค่ะ
นะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ๆ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
นอกจากสัตว์มีพิษชนิดต่างๆที่สร้างปัญหาซ้ำเติมผู้ประสบภัยน้ำท่วมแล้วยังมีสัตว์เลี้ยงที่หลุดและมาพร้อมกับน้ำท่วมบ่อยๆก็คือจระเข้ที่พบมากส่วนใหญ่จะเป็นจระเข้เลี้ยงหลุดจากฟาร์มซึ่งจะไม่ค่อยดุร้ายเจอคนแล้วจะหนีทันที ดังนั้นเราจึงควรจะศึกษาเรียนรู้ว่าสัตว์เลื้อยคลานหรือสัตว์มีพิษที่เราต้องระมัดระวังนั้นเป็นอย่างไรมีอันตรายมากน้อยเพียงไรและจะต้องทำอย่างไรหากโดนสัตว์เหล่านั้นกัดต่อยหรือฉกรวมถึงวิธีการป้องกันจากสัตว์มีพิษเหล่านี้ค่ะ
เกร็ดความรู้ค่ะในการดูแลและป้องกันอันตรายจากสัตว์มีพิษที่หนีเข้ามาพักพิงในบ้านของเราในยามที่เกิดน้ำท่วมนี้สามารถนำไปใช้อย่างได้ผลและปลอดภัยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไฟไหม้มีภัยแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร